ไอสัตว์มึงดูไว้เจ็ดแม่ ก็มาดิครับ กูตบปากแตก มึงหนึ่งไม่โดดใส่เดี่ยวได้หมด อายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมด หงุดหงิดจากติดถ้ำอะครับ กวนดับหนึ่งอะเข้าใจไหม พ่อง ไอสัตว์กูตบปากแตก
ไอสัตว์มึงดูไว้เย็ดแม่ มึงดูกู ดูฟันกูนี่มาดิครับ แต่กูตบปากแตก มันหนึ่งไม่อะไรนะใส่เดี่ยวได้หมด อายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดมา นุ่นยิงจากท่ามาครับ มา เป็นที่อะไรเนี่ย มดกันไข่ มา กูจะเป็นครับเข้าใจไหม พ่องอ่ะ ด่าพ่อตัวเองด้วยสัตว์โอโทไปที สัตว์กูตบปากแตก